สวัสดีค่ะพวกเราตัวแทนวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาหนองม่วง
สวัสดีครับ
สาขาการตลาด วันนี้พวกเรามีผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ โครงการสหายข้าวเกรียบมานำเสนอค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 5 คนดังนี้ค่ะ 1. นางสาวสายทานโทค้าง 2. นางสาวพนีสมคเน 3. นายวุฒิวัฒน์แซ่ว่าง 4. นางสาวอรพันธ์จางวาง 5. นางสาวพิจิตาอยู่เย็นค่ะ
ทุกคนอาจสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมพวกเราถึงตั้งชื่อโครงการว่าสหายข้าวเกรียบ พวกเรามีที่มาค่ะ เพราะว่าพวกเราได้ศึกษาในท้องถิ่น ได้พบเห็นคนในท้องถิ่นเพาะปลูกเห็ดเป็นจำนวนมาก และนำออกมาขายจำหน่าย และเน่าเสียเป็นจำนวนมากค่ะ พวกเราจึงได้ศึกษาวิธีการนำเห็ดนางฟ้ามาทำเป็นข้าวเกรียบเพื่อลดการเน่าเสีย และเพิ่มการแปรรูปค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะครับ เราตั้งไว้ 3 ข้อครับ 1. เพื่อนำเห็ดนางฟ้ามาแปรรูป 2. เพื่อศึกษาวิธีการผลิตสาข้าวเกรียบ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อสาข้าวเกรียบครับ
ต่อไปเราไปชมขั้นตอนการทำกันนะคะ
วัตถุดิบแรกของเราคือเห็ดนางฟ้านะคะ เราต้องนำเห็ดนางฟ้าไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ
ค่ะส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีผงฟู น้ำตาล เกลือ พริกไทยป่น แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเห็ดไปนึ่งเป็นเวลา 10 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอเห็ดสุกนะคะ เราก็มาสับกระเทียมมารอนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องสับให้ละเอียดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้นำเห็ดนางฟ้าไปนึ่งเป็นเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรานำไปปั่นให้ละเอียดพร้อมที่จะนำไปผสมกับแป้งเลยค่ะ
การทำนะคะ เราจะนำแป้งมัน 0.5 กิโลกรัมมาเป็นส่วนผสมแรกของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่เกลือจำนวน 0.5 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คือครึ่งของช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะใส่พริกไทยป่น 1.5 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทรายจำนวน 2.5 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเรานำเห็ดจำนวน250 กรัม มาใส่ผสมกันนะคะ และนำกระเทียมที่เราสับไว้นะคะมาผสมด้วย ไปนะคะเราต้องนำน้ำอุ่นนะคะ1ถ้วยตวงนะคะมาผสมและคนให้เข้ากันขั้นตอนนี้ละเอียดมากเลยนะคะค่อยๆคนจนมันเข้ากันนะคะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นการนวดแป้งให้เข้ากับส่วนผสมนะคะ ค่ะคนจนกว่าแป้งจะเข้ากันกับเห็ดนะคะ มันก็จะได้ประมาณหนืดๆแบบนี้นะคะต่อไปเราจะพักแป้งไว้นะคะเป็นเวลา10 นาทีนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่าแป้งของเราเนี่ยจะมีการคืนตัวหรือว่าอืดหรือเปล่า ค่ะหลังจากพักแป้งไว้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าแป้งของเราเนี่ยคืนตัวหรือเปล่าเราก็จะขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั้นให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วขั้นต่อไปนะคะเราต้องนำไปนึ่ง นี่นะคะเราต้องนำไปนึ่งเป็นเวลา 20 นาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเรามาดูกันว่าข้าวเกรียบเห็ดของเราเนี่ยจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการนึ่ง นึ่งเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อย แล้วพักไว้ให้เย็น หลังจากนั้นนำมาแช่ตู้เย็นเป็นเวลา 1 คืน หลังจากที่เราแช่เย็นไว้เป็นเวลา 1 คืนแล้ว เราก็จะมาทำการหั่นกันค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรานำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนและเรานำมาหั่นตากแดดไว้เป็นเวลา12ชั่วโมงแต่ขอแนะนำนะคะว่าขอให้เป็นแดดจัดตากจนกว่ามันจะแห้งนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เรานำไปตากจนแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดในน้ำมันที่เดือดจัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะพอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ทำให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ
นี่ค่ะ เราได้ผลิตภัณฑ์ของเรามาแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เรามีช่องทางการติดต่อนะคะ มีทั้งเฟซ ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ มี QR code ของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีวันหมดอายุ แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลค่ะ รับประกันคุณภาพและความปลอดภัยได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาชิมกันเลยนะคะ
โอ้ย อร่อย
ใช่ค่ะ อร่อยและกรอบมากเลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากผลงานนี้นะคะ 1. ลดการเน่าเสียของเห็ด 2. เพิ่มรายได้ระหว่างเรียนนะคะ 3. ได้นำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ชิ้นงานสหายข้าวเกรียบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ